นะคะ วันนี้จะมารีวิวในเรื่องของรุ่น TKLA 2032 ขาตั้งจอแบบจอเดียวที่มี Spring Arm อยู่ในตัว หน้าตาจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา รีวิวสินค้าในส่วนของรุ่น TKLA 2032 นี้นะคะ ทีนี้ขาตั้งจอตัวนี้นะคะใช้งานยังไง ตัวขา stand ตัวนี้สามารถที่จะหมุนได้หนึ่งรอบเลยนะคะ สามารถหมุนได้รอบเลย หมุนมาได้ตรงนี้เห็นไหมคะ สามารถได้หมุนได้หนึ่งรอบรอบนึงนะคะ ก็คือในกรณีที่ว่าให้ จะพลิกไปด้านซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ ส่วนการใช้งาน เป็นแบบหนีบของรุ่นนี้เป็นแบบหนีบขอบโต๊ะนะคะ เราจะมาหนีบไว้ตรงด้านข้างถามว่าหนีบยังไง ก็คือ หนีบอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เราจะเอามาหนีบตรงนี้ จอสามารถก้มเงยได้ ก้มเงยได้ อย่างนี้ แล้วก็ซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ท่านผู้ชม ลูกค้า ทางนี้อาจจะมองภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเอาจอมาติดกันกับที่นี่ให้ดูนะคะดูว่าวิธีการติดจอติดยังไงนะคะ วันนี้เราจะเอาจอ 23 นิ้วมารีวิวกันนะคะ จอตัวนี้ ไม่ใช่หลายคนที่จะถามว่า จอแบบไหนเหรอที่สามารถเอามาติดได้ กับขาตั้งของเรานะคะ ก็คือจอทุกแบบทุกยี่ห้อทุกรุ่นที่มี VESA Mounting ด้านหลัง นั่นก็คือนี่เลยที่มีรูด้านหลังนะคะ อันนี้รูด้านหลังนี้จะมี2ไซส์ที่เป็น VESA Standard นะคะ มันจะมี100คูณ100บางจอจะมี100คูณ100ก็คือจะกว้างกว่าอันนี้100คูณ100นะคะ แต่อันนี้คือความยาว 75คูณ75 คือ VESA Standard จะมี2ไซส์100คูณ100กับ 75คูณ75นะคะ อุปกรณ์พวกนี้นะคะ อย่างเช่น ตัวนี้ และตัวนี้ เอาไว้หมุนมีแถมมาให้ในกล่องนะคะ มีให้เสร็จสรรพเลยค่ะ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้อง ไปหาซื้ออุปกรณ์มาไปหาว่าในกล่องมีอุปกรณ์ติดตั้งให้เสร็จสรรพ นี่ค่ะ เราถอดออกมาแล้วนะคะ เราจะมาติดกับจอ คือสังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะ จะมีทั้งหมด2ช่อง ถ้าท่านไหนที่จอท่านใดจอของท่านใดที่มี VESA Mounting ขนาด100คูณ100เราก็จะใช้กับรูบน แต่ถ้าท่านใดที่มีขนาด 75คูณ75 จะใช้กับรูล่างนะคะ ให้มาดูกันนะคะ ในกล่องนะคะจะมีสกรู มาให้หรือว่าน็อต มาให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพ พร้อมใช้งานทันทีลูกค้าเพียงแค่ มีหน้าที่แค่จัดหาจอ ที่มี VESA Mounting Stand Up แค่นี้ติดตั้งก็ใช้ได้ รุ่นนี้นะคะก็ สามารถใช้ได้กับจอที่มีน้ำหนัก ไม่เกิน 6 กิโล นะคะจอจะใหญ่แค่ไหนก็ได้ ตามใจเลย ติดตั้งง่ายมากค่ะ ไม่ยากเพราะว่าอันนี้ในเซ็ตในกล่องก็มาเป็นอย่างนี้แล้ว เพียงแค่มาต่อกันกับ stand กับตัว C-clamp นิดหน่อย จริงๆมันไม่ยาก เสร็จแล้ว นี่มันติดกันมาแล้วนะคะ มาได้แล้วนะคะอันนี้เราจะมาติดกัน ตรงนี้ ดูกัน ตรงไหมคะ ได้ ผ่านตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึง โอเคจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็สามารถหมุนได้อย่างนี้ หรือ จะด้านนี้ ก็ได้ หรือสำหรับบางคนที่ต้องการให้จะหันจอมาทางด้านนี้ นะคะทางด้านหลังก็ได้เหมือนกันนะคะใช้อย่างนี้ปุ๊บหมุนมาเลย สามารถให้อีกท่านหนึ่งฝั่งตรงข้ามมองเห็นจอได้ นะคะ ในส่วนของตรงนี้ นะคะสามารถทำอะไรได้บ้างนี่เลยมาดูกัน ก้มเงยได้ ก้ม ก็คือ เอ็นเงยหน้าได้ เงยหน้าขนาดไหนอย่างนี้เลยค่ะ นี่คือเต็มที่จะอยู่มุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้หรือมุมนี้ก็ได้แล้วแต่ user หรือจะใช้ให้เป็นแนวตั้ง นะคะตั้งตรงๆก่อน แล้วเราก็ทำให้มันตั้ง นิดนึง โอเค ตรงไหม ตรงนี้ เห็นไหมคะ สามารถทำให้เป็นแนวตั้งได้ เนี่ยใช้แนวประมาณนี้ เสร็จปั๊บแต่ว่าแนวตั้งนี่ส่วนใหญ่ user จะค่อนข้างจะเห็นเฉพาะคนที่เขาใช้ก็อาจจะใช้แนวนอนกันอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะคะเสร็จปั๊บ ตัว arm ขนาดลูกค้าบางคนอาจจะมองเห็นว่าเอ้ยมันไกลโต๊ะมากเวลาทำงานมันต้องจ้องไกลไปหน่อยไหมไม่ค่ะตัวนี้จะเป็นแบบมีสปริงนะคะก็คือสังเกตดูตรงนี้จะมีสปริงการใช้งานของมันนะคะเป็นรุ่นที่เป็น spring arm user สามารถดึงเข้าไป ไปมันรับสายตานิดนึง แล้วก็ดึงเข้าไปค่ะ อย่างนี้เลย ตรงไหมไม่ตรงแฮะ ยังไงมองไม่ชัดใช่ไหมคะว่ามันเอียงได้ขนาดไหน นี่มันจะเป็นได้ประมาณนี้นะคะ ถามว่ามันเอียงได้กี่ระดับคะ นี่ค่ะระดับสูงสุด นะคะ ดึงขึ้นมานิดนึง ได้อยู่นิดนึงก็ได้นิดนึงก็ได้โดยที่ไม่ต้องมาปรับความหมุนใดทั้งสิ้นแค่ใช้แรงดันดึงเข้าดึงออกได้ ง่ายๆค่ะ แค่นี้เสร็จ ซึ่งจะมองว่าอ๋อ มันดูยากแต่จริงๆไม่ยากเลยนะคะแค่กดลงไป หรือว่าถ้านะ user ข้างหน้าก็สามารถดึงจอออกได้ แค่นี้ Save ฟังก์ชัน user นี้นะคะใช้ในเมนูของจอทัชสกรีนนะคะเราสามารถลงเมนู ก็จิ้ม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 ได้แค่นี้ค่ะสบายหลังจากที่เราเสร็จใช้งานเสร็จแล้วก็เก็บลงไว้ Save space บนโต๊ะ ดึงนิดหนึ่งให้รอบก่อน แล้วก็ save ปุ๊บ นี้ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าท่านใดสนใจในเรื่องของขาตั้งจอตรงนี้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท cleverview co th หรือว่า www cleverview co th นะคะเบอร์โทรที่ 083294 ผิด จำเบอร์ผิด 02 538 0902 ค่ะก็สำหรับวันนี้ จบเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย